ราชินีและเจ้าหญิงเสด็จแล้ว
รจเนล่าลูกแม่
ค่ะท่านแม่
พร้อมหรือยัง
พร้อมมากๆเลยค่ะ
วันนี้มีคนมาให้เธอเลือกอยู่เนืองแน่นเลยเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะ เชิญปรากฏตัวเลยดีกว่า
เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ข้าว่าไม่ใช่เพลงนี้นะพวกข้าเนี่ยเป็นเจ้าชายหน้าตาหล่อๆอย่างนี้มาให้เต้นเพลงนี้ได้ยังไงเนี่ย
จริงข้าฝืนมากเมื่อกี้
ใครมาอ่านเปิดเพลงนะ
รจเนล่า
อุ๊ย
เห็นจะเต้นเมื่อกี้ยกเลิกเถอะ
อยู่แม่
ทำไม ท่านแม่
ลงมานี้สิ เห็นหรือเปล่าอ่ะแค่เริ่มต้นน่ะก็ดุเดือดมากแล้ว
จริงด้วยค่ะท่านแม่
แต่ก่อนที่จะไปถึงพิธีเลือกคู่ของลูกข้าเนี่ยนะ คนที่มาเป็น คู่ของลูกข้าเนี่ยจะมีหน้าตาดีๆอย่างเดียวไม่ได้ ก่อนที่จะไปถึงพิธีและการแสดงความสามารถ เล่าเรื่องความหล่ออีกสักรอบ
เดี๋ยว
ตัวนั้นล่ะ
ค่ะผิดงานแล้วค่ะ
วันนี้
ช่วยข้าหน่อยสิคะทุกคนท่านแม่
เราไม่อยากรู้เรื่องอดีตของผู้ครองซ้ำเหรอ
ข้าอยากเลือกคู่ให้ได้ก่อนนะคะท่านแม่
อ่ะ มันก็จะต้องมีปฏิภาณไหวพริบที่ดีเพราะฉะนั้นก่อนที่จะไปถึงพิธีเลือกคู่พวกเจ้าจะต้องโชว์ความสามารถและปฏิภาณไหวพริบ ข้าจะมีแผ่นป้ายให้เจ้าเลือก10,000 แผ่นป้าย
โอ้ย
เฮ้ยเยอะเกิน
เยอะไปอ่ะ
คนเท่านั้นค่ะ
อยากเล่นแต่ว่าอยากเล่นนานๆเอา6 แผ่นป้ายก็ได้แต่ละป้ายก็จะมีโจทย์ที่แตกต่างกันไป ถ้าพร้อมแล้วใครอยากจะเริ่มก่อนดี
ข้าวครับ
นะ
ว้าว
เลยค่ะ
โหนี่มันมาก เออนี่มันมากเลย
อย่าทะเลาะกัน เลือกหมายเลขมาเลย
เบอร์ 5ครับ
หมายเลข5ค่ะ หมายเลข5เต้นเพลงอะไรก็ได้หนึ่งเพลงค่ะท่านแม่เริ่มเลยดีไหมคะ
Music Music มา
ดีเลยคาถนัดอยู่แล้ว
เพลงมันคุ้นหูไหมคะ
เฮ้ย เพลงคุ้นๆอ่ะ
ท่านคุ้นหูไหมคะ
เออ นี่
โอ้
เป็นยังไงล่ะเพื่อนๆคาเทหรือไม่
ธรรมดา
ใจมากมากเลยค่ะ
ถูกใจไหมรจเนล่า
เต้นเท่จังเลย
ท่านแม่คะท่านแม่คะเข้าว่าให้อีก5คนที่เหลือกลับไปเลยก็ได้นะคะ
โอ้โห
โอ้ย
เฮ้ย
ได้ยังไงอ่ะเฮ้ยไม่ได้นะ
ตาย
เดินทางไกลกันมา
องค์หญิง
ข้ามาไกลเนี่ย
เลย รอดูคนอื่นๆก่อนรถจ้า
เฮ้ย
ก็ได้
อ่ะคนที่สองจะเป็นใครดี
ผมครับท่านพ่อ
เฮ้ย
เฮ้ย
แม่ข้าเป็นราชินีค่ะไม่ใช่พระราชา
เมื่อกี้เรียกเขาว่าอะไรนะ
ท่านพ่อครับ
พ่อมึง วันนี้ไม่ต้องเลือกก็ตกรอบไปเลย
ท่านแม่ขอโทษท่านแม่
เลือกกันเลือกมาสักเบอร์
ท่านแม่ฟังข้าก่อน แม่ยานาง
เลือกมาเลย
ท่านรีบเลือกค่ะก่อนที่จะแย่ไปมากกว่านี้
เอา ถามสักที
เลือกเบอร์ก่อน
เบอร์ 6
หมายเลข6มาค่ะ
ครับ
ท่านแม่คะหมายเลข6เป็นคำถามเกี่ยวกับความรู้รอบตัวค่ะ
คนจะมาเป็นคู่ครองของลูกค้าเนี่ยจะมากะโหลกกะลาไม่ได้
ใช่
จะต้องมีความรู้แล้วก็ต้องมีความทันเหตุบ้านการเมืองเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ที่ประสบนิกรของข้ากำลังปวดหัวอยู่ คำถามมีอยู่ว่า
ว้าว
ทำไมปลาหมอคางดำถึงคางดำเจ้ามีเวลาตอบ30 วินาทีเริ่ม
ทำไมปลาหมอครับไอ้บ้าข้ารู้จักแต่หมอปลาสิ ทำไมถึงคางดำทำไมถึงคางดำหรือเปล่านะ คางดำคางดำไม่ใช่คาง
เอ้ย
มีใครรู้ไหมมีใครรู้ไหม
มีหนวดป่ะมีหนวด
ปลาหมอทำไมถึงคางดำทำไม
เอ้ย ทำไมอ่ะ
ถึงคางดำเฮ้ย
กูไม่รู้ ตอบออกมาแล้วว่ากูไม่รู้
โห
ซึ่งเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะ
เป็นยังไงเพื่อนเยี่ยมมาก
เก่งมาก
เก่งมากเพื่อน
ท่านแม่คะ
เฮ้ย
แม่กลัวคน
ข้าไม่เข้าใจ
ช้าเหรอคะ
เขาตอบถูกอยู่แล้วเพราะกูก็ไม่รู้จริงๆเหมือนกัน โอ้ย
คนต่อไป
ยังไม่ได้เรียกเลย
โอ้
ท่านยังไม่ทันถามเลย
ไอ้ที่เกิน
ถ้ามุ่งทำการแสดง
อ่ะ
เบอร์สอง
เบอร์สอง
หมายเลข2ท่านแม่คะหมายเลข2โชว์มายากลค่ะ
โอ้ตายละถ้าทางดูกระโหลกอะไรอย่างเจ้าจะโชว์ได้เหรอมายากลเนี่ย
ทำไมเบอร์ของข้ามันยากกว่าคนอื่นอ่ะ
เรื่องมาแล้วกลับไปเลยไป
ใจเย็นๆค่ะท่านแม่
อ๋อ โชว์มายากลข้าไม่เคยโชว์อ๋อ ข้านึกออกแล้ว ท่าน
คืออะไรอ่ะ
เหรียญ เหรียญทอง
ทำไมท่านจะทำอะไร
ข้าจะเสกให้เหรียญนี้หายไปจากมือข้า
เฮ้ย ทำได้ไงอ่ะ
หรือเปล่า
ไม่ได้เหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ย วิชาเก่งกล้า
น่าตกใจนะลูก
เป็นไปได้ยังไงคะท่านแม่
เป็นขาท่าน
เพราะว่าจับตาดูไว้ดีกว่าค่ะ
เฮ้ย
เห็นไหม มันหายจากมือข้า ไปอยู่หน้าเจ้ายังไงล่ะ
สามขาว
จริงค่ะ
หยาบคายเอาแล้ว
จริง
ชั่วร้าย
จริงค่ะท่านแม่
ทำอย่างนี้ได้ยังไง
จริงค่ะ
หอมซ้ายแล้วไม่หอมขวาเนี่ย
ท่านแม่ของลูกนะคะ ของลูกค่ะของลูกนะคะ
นี่ จะแบ่งสักคนไม่ได้เลยเหรอ
ขอเลือกก่อนได้ไหมล่ะคะ
ดีนะไปรอตรงนั้นก่อนเดี๋ยวเข้าไปคุย
คน
ดีว่ะไม่ได้ลูกก็ได้แม่วะ
โอ้เรามีพระราชาองค์ใหม่แล้ว
อ่ะคนต่อมา
งั้นขอตาข้าโชว์บ้าง
ไอ้บ้า ดูเลยครับพี่ใครพระเอก
อ่ะ เราจะหอมซ้ายหรือหอมขวาก่อน
ผิดคำถาม
เลือกหมายเลข
ข้าเลือกเบอร์หนึ่ง
หมายเลข1เดี๋ยวก่อนแต่ก่อนจะไปอ่านแผ่นป้ายของท่านท่านน่ะเบอร์1ก็จริงแต่เบอร์ข้านะ081
เฮ้ย
ลำเอียงนะเนี่ย
ไม่รู้ไปเอานิสัยนี้มาจากใคร
แม่
เอาว่าข้าก็กระซิบแล้วนะ อ่ะไปอ่านแผ่นป้ายกันดีกว่าค่ะ เบอร์1แรปฟรีสไตล์8บาร์แต่ว่าถ้าท่านไม่ไหวอะนะข้าให้หาใครก็ได้ในนี้เลยมาช่วยท่านหนึ่งคน
ใครดีนะใครนะเฮ้ยพวกท่านแรปได้ไหมอ่ะ
เอออย่าไป
ขอได้ไหม
เฮ้ยอะไรใครเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยท่านแรปได้ไหม
เป็นไรไหมท่าน
ไม่เป็นไร
ใครดีอะใครดีอะใครดีอะ
ชาติเดียวเหรอ
ต้องแรปแทนท่านหน่อยไหม
เดี๋ยวก่อน นี่ข้าไม่ใช่ท่านแม่นะที่จะหน้าเหมือนพี่โต้งทูพีแล้วก็แรปได้น่ะ
โอ้โห หน้าฉันเหมือนโอบามาฉันต้องเป็นประธานาธิบดีหรือเปล่า อ่ะ ลองดูก็ได้
ก็ท่านบอกเองอะว่าใครก็ได้อะ
ข้าไม่ได้หมายความแบบนั้น
ถ้าแรปสี่บาร์ถ้าแรปสี่บาร์อะ
เฮ้ย
เริ่มก่อนเลย
โอ้โห
อ้าวบีมา อ้าวบีมาสิ
ท่านใจเย็นๆสินี่ท่านเอาจริงเหรอ
กำลังกดไอ้หนู เออไอ้
โอ้โห รถจะเลนล่าอยู่บ้านถ้าชอบกินหมาล่าวันวันถ้าดูแต่ซีรีส์องซ่า องซ่า ส่วนเดือนก่อนถ้าเพิ่งไปดูอะไรเนี่ย อ๋อ หลานมาก ตอนเนี้ยถ้าอยากบอกทุกคนว่าไอ้โชกุนไอ้เลวไม่ทำกับข้าแบบนี้ล่ะทีเนี้ยก็ตาเจ้าแล้ว
อ้าว ชื่อโชกุนเกิด เรา บอกเลยคุณอยากกับผมเพราะผมจะฉุนแต่ถ้าเป็นคุณผมพร้อมทุ่มทุนให้เลยหมดบัญชี
ก็เรียกว่าตอบโจทย์ในแง่ของความน่ารัก
จริง
แต่ถ้าถามว่าเป็นแรปที่ดีไหมก็พูดได้ไม่ค่อยเต็มปาก
สะเทือนถึงลูกเลยล่ะคะเนี่ย
แต่ก็น่ารักไง อ่ะคนต่อไปสิใคร
ข้า
เฮ้ย ข้ายกก่อน เจ้าอย่าไปเถียงข้าได้ไหม
ข้ายกก่อนเจ้า
ข้ายกก่อน
เมื่อกี้มือข้าขึ้นอากาศก่อน
อ่ะเราถามทุกคนดิใครยกก่อน
เฮ้ย
เฮ้ยข้ายกก่อน ไปแม่ยกก่อนแม่ไปนี่เลยข้ายกก่อน
รอบเดียวหัวล้านเนี่ย
ท่านแม่
ก็ยังไงก็มาคนอื่น มึงพูดตรงนะ มึงวงหล่นยังไม่หมดกินข้าวกับพังด้วย
ใครหัวแม่ข้าเนี่ย
ข้ายกก่อนท่านแม่ไปกินข้ายกก่อน ไม่ต้องเถียงแล้วอ่ะ ถ้ายกมือพร้อมกันก็โชว์พร้อมกันไปเลย เดี๋ยวเลือกหมายเลขด้วยเลขสี่เลขสี่
เลขสี่ดูเหมาะกับพวกท่านสองคนดีนะ ขอดูเลขสี่หน่อยสิคะ ท่านแม่คะ ขนมค่ะมันเป็นขนม ว่าแต่เป็นขนมอะไรเหรอคะ
อาณาจักรของข้าเนี่ยนะมีคาเฟ่ที่พรสวรรค์ที่อร่อยที่สุด เรื่องมือไปเจ็ดคุ้งน้ำ ข้าจะเอาฝั่งหนึ่งในปากเจ้า
เฮ้ย
อีกส่วนหนึ่งเข้าที่ปากเจ้า
ใครออกมาสิคะ
ไปเกมที่คิดมาได้สดๆไม่มีการเตรียมหรือว่าตั้งใจมาเลย ใครที่กินได้ยาวกว่าก็ถือว่าเป็นผู้ชนะไป ผู้ชอบพร้อมไหม ทุกคนพร้อมไหม ถ้าพร้อมแล้ว พร้อมเลย ถ้าพร้อมแล้ว พักโฆษณาสักครู่
โอ๊ย เริ่มเลย
ฮะ
เริ่มเลย
ถ้าพร้อมแล้ว เริ่ม
อย่ายอมแพ้นะเจ้า
เจ้าอย่าไปยอมนะเจ้า
เจ้าอย่าไปยอมแพ้นะ
เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้
พวกท่านเข้าว่ามันดูแปลกๆนะ เฮ้ย เฮ้ย
เร็ว เฮ้ย เฮ้ยจูบกันเลยอ่ะ
ข้าจะอาศัยจังหวะที่จะเล่นงานพวกนี้นะ ว่าเราช่วงเวลาที่กำลังฟินที่สุดนี่แหละ เพราะจริงๆอ่ะข้าไม่ใช่ราชินีอะไรหรอกข้าจริงๆแล้วคือ นางแม่มดปลาหมอคางดำ ที่จะมาทำลายดาสปีชีส์เผ่าพันธุ์มนุษย์ให้หมดทุกคนไปเลย ไฟกลับมาได้
จูบ
ยกเดี๋ยวก่อน นี่เพิ่ง เอาละจูบไปเลยไป นี่พวกเจ้า เพิ่งจะเดบิวต์เป็นแม่มดนี่ไม่ตกใจไม่ตื่นเต้นเลยเหรอนี่แม่มด
อ๋อ แม่มดไงทุกท่านแม่มดเอาจูบเลยจูบเลยจูบ
อุ้ย ได้ บอกมาเป็นแม่มดกลัวกันหน่อย ไม่ไปเล็ก
แม่มดเหรอ
ใช่
ขนมแป๊บ
อ้าว
เห็นหน้าแล้วปวดขี้เลยค่ะกลัวแม่มดขอเข้าน้ำก่อนนะ
อะไร
เฮ้ยเดี๋ยวนะนี่แกปลอมเป็นแม่ข้าเหรอแกต้องการอะไรจากพวกเราอ่ะ
อ่ะไม่เคยได้ยินหรอเพราะว่ากันว่าถ้ากินเลือดเจ้าชายบริสุทธิ์อายุจะยืนขึ้นหมื่นปี ตอนนี้ข้าอายุเท่าไดโนเสาร์แล้ว
ในเมื่อเจ้าเปิดเผยตัวของเจ้าแล้ว ก็ถึงตาของข้าบ้าง จริงๆแล้วข้าไม่ใช่เจ้าชายเลยทั้งนั้น ข้าคือ ประธานบริษัท ที่มากำจัดแม่มดใจร้ายอย่างเจ้า
เฮ้ย เจ้ามาแย่งชิงข้าอย่างนี้เยี่ยงไร ความจริงแล้วข้าไม่ใช่เจ้าชายเหมือนกัน ข้าคือประธานบริษัทกำจัดแม่มด
ฮ่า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 และข้าไม่ใช่ใครที่ไหนหรอก ข้าคือไอ้สี่ชาวไร่ธรรมดาที่นี่แหละ ที่พร้อมจะสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับเพื่อนของข้า ด้วยกล้วยลำนี้
ลำไหนนะ
ลำไหนนะ
จะสู้ด้วยกล้วยจริงๆเหรอ
ไม่ดีมั้ง
พวกเจ้าคิดจะท้าทายกับระบบเหรอ ตายซะเถอะ
เฮ้ย